แป๊บนึงนะ หนูไว้รูปใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูจะโชว์ทุกคนดูว่าหนูอยากกินอะไร หนูอยากได้กินแตงโม ทุกคนทำได้ไหมคะ โอ้ น่าสนใจจัง โอ้โห นี่ไงแตงโม ก่อนอื่นเราจะหั่นแตงโม ตัดหัวตัดท้ายแตงโม ใช้แม่พิมพ์กลมๆ กดลงไปในแตงโม เพื่อเอาเปลือกออก เราจะทำแบบเดียวกันกับอีกด้านนะ กดลงไป เอาออกมา ดูสิ เราจะได้เนื้อแตงโม ทั้งหมดอยู่บนโต๊ะ ทีนี้เราจะหั่นเนื้อแตงโม เป็นชิ้นๆแบบนี้ ย่าจะทำอะไร เชฟทำอะไร ย่าจะทำอะไรดี ใช่ละ ย่ามีไอเดียแล้วล่ะ ใช่เลย เอาแตงโม ฉันจะตีเนื้อแตงโมให้ละเอียดเลย อืม จากนั้นใส่เจลาตินลงไป แล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ว้าว คุณย่า ไอเดียดีมากเลยค่ะ แล้วเราจะทำอะไรดี ใช่แล้ว ก่อนอื่นเราต้องใช้จอบไมคราฟจอบเปลือกแตงโมออกไป ได้ผล ต้องกำจัดเปลือกออกไปให้หมด เมลิซ่าระวังด้วยสิจ๊ะ ตอนนี้รอบตัวหนูเต็มไปด้วยเปลือกแตงโมหมดแล้ว ขอโทษค่ะ แต่กำจัดเปลือกแตงโมหมดแล้ว ดูสิทุกคน โอ้ ฉันมีไอเดียใหม่ๆเจ๋งอีกแล้ว เราจะใช้ช็อกโกแลตแท่ง มาร์ชเมลโล่ และเยลลี่ เอามาเสียบไม้จิ้มฟัน แล้วก็เสียบเข้าไปที่แตงโม แถวล่าง เราจะใช้มาร์ชเมลโล่ไว้แถวล่างนะ ต่อไปจะเอาเยลลี่ และช็อกโกแลตมาเสียบไม้จิ้มฟัน ดีไหมคุณย่า แน่นอน แล้วยูเชฟจะทำอะไร ฉันจะทำเค้กก้อนใหญ่ให้จูดี้ ต้องบีบครีมวานิลา ตามนี้เป็นชั้นๆ เราจะทำครีมไว้บนหลายๆชั้น เราจะเกลี่ยครีมรอบๆเค้กแตงโม ให้เรียบร้อย ด้วยครีมสีขาวและสีชมพู เกลี่ยให้เรียบเนียน อืม มันไม่อยากที่ย่าคิดไว้เลย แต่เจลลี่ของย่าเสร็จแล้ว เหลือแค่เอาออกจากแม่พิมพ์ เยี่ยมมาก ฉันจะเอาตกแต่งให้ด้วยตา แล้วก็ปากหวานๆ เรียบร้อย เอาไปให้จูดี้น้อยกิน โอ้ มีของน่าสนใจเยอะเลย หนูอยากเริ่มจากอันนี้ ตัดมาหนึ่งชิ้น ดูน่าสนใจดี มาลองกัน อ้าว แตงโมธรรมดานี่น่ะน่าเบื่อ หนูจะไม่กินไม้จิ้มฟันเด็ดขาด ว้าว นี่มันอะไรน่ะ ดูเหมือนเค้กเลยนะ ตัดออกมาหนึ่งชิ้น เจ๋งสุดไปเลย ข้างในไม่ใช่เค้กแต่มันคือแตงโมจริงๆ โอ้อร่อยจัง อืม แต่เรายังต้องลองอันสุดท้าย นี่มันคือเจลลี่ หนูชอบเจลลี่มากๆ อร่อยมากเลย กินแตงโมหอมหอมหนูถูกใจหนูมากเลย คุณย่าชนะ อร่อยสุดๆ จริงเหรอย่าชนะ ดีใจจังเลยขอบใจจ้าจูดี้ หนูวาดรูปเสร็จแล้ว แล้วก็อยากกินเค้กสกิโต มันเป็นขนมโปรดของหนู และนี่คือสกิโตสำหรับทุกคน โอ้เยอะมาก ฉันรับอยู่ ต้องรับให้มากที่สุด บ้าไปแล้ว ฉันไม่เคยเห็นสกิโตเยอะขนาดนี้มาก่อน คุณย่ามีไอเดียอะไรบ้าง ย่า ย่าจะใช้สกิโตตกแต่งเค้กของย่านะ เทสกิโตออกจากห่อให้หมด เยี่ยมมาก ย่าจะทำอะไรอีกดีนะ คิดดูก่อน อืม โอ้ เกิดไอเดียละ เอาเค้กไปไว้ข้างๆก่อน จากนั้นเอาชามมาจะผสมแป้ง นมไข่หนึ่งฟอง จากนั้นนวดมือแป้ง มันน่าจะนุ่มและยืดหยุ่นมาก ทีนี้เอาเข็มถักไหมพรมของย่าออกมา เราจะใช้มันถักแป้ง มีอะไรที่ย่าถักไม่ได้บ้าง ดูสิ ง่าย ย่าจะเสร็จแล้ว จะเอามาคลุมเค้กสกิทเทิล จากนั้นเราจะเอามันไปอบ เราต้องทำให้สุก รอสักครู่นะ เยี่ยมมาก อยากจะพักสักหน่อย ต้องรอให้สุกก่อนนะ โอ้ เชฟทำอะไร จะเซอร์ไพรส์ฉันอีกแล้วเหรอ โอ้ ฉันกำลังเรียงสกิทเทิลตามสีออกมาสวยมาก ดูสิทุกคน ทีนี้เอาไดร์เป่าผมมาเป่าที่สกิทเทิลให้ร้อน สุดยอด ดูสิ เปิด ดูสิ สีสวยกำลังไหลเยิ้มลงไปข้างในเค้ก ดีงามจริงๆ โอ้ ว้าว น่าทึ่งมาก เหลือเชื่อ คุณย่าออกไป ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน ใจร้ายจัง โอเคของย่าเสร็จแล้ว ได้เวลาออกมาจากเตาอบ โอ้ ว้าว สวยงาม เชฟทำเค้กเกือบเสร็จแล้ว คุณย่าทำทุกอย่างเสร็จแล้ว แต่ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยโอ้นึกออกเอา Skittle Blaster มาใช้กัน ห่อสกิตเทิลใส่ลูกกวาดลงไป สุดยอด ทีนี้มาทิ้งระเบิดเค้กสกิตเทิลกันเลย โอ้ สนุกแน่ๆ <laughs> โอ้ no สนุกจัง โอ้ no no ฉันควบคุมปืนไม่ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ขอโทษค่ะย่าขอโทษค่ะเชฟ ย่าฝันร้ายชัดๆ เมลิซ่านี่มันไม่ใช่ของเล่นนะ ทั้งหมดนี่เพราะเค้กธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะ อืม เออ ส่วนฉันทำภูเขาสกิทเทิล ดูสิ เหลือแค่เอาซองมาเสียบสูงสุดเสร็จแล้ว จูดี้ได้เวลาลอง เย้ สกิทเทิลเค้ก แบบที่หนูโปรดปราน ทำไมมันแปลกๆ ลองก็ลองฮ่าแล้วนี่อะไรอ่ะ อืม มันเหมือนพาย แต่จริงๆแล้วมันคือเค้ก อืม แบบนี้สิดีกว่าเยอะเลย เอาล่ะ ยังไงต้องลองเค้กก้อนสุดท้าย มีสกิทเทิลเพียบเลย เอา อร่อยมาก ลองเค้กก่อน โอ้ ใช่ หนูชอบนี่นี่สุดๆ เชฟเป็นผู้ชนะ yes ฉันชนะแล้ว ครั้งนี้มาทำอะไรใหม่ๆกัน หนูอยากได้เค้กวันเกิด หนูรอทุกคนอยู่นะ ได้เลย เราต้องเสียบเทียนที่เค้ก แต่ตรงไหนดีนะ คุณย่าอย่ามากวนสิ ย่าเอาอะไรมา ไม่เอา ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ตามของเหลือจากย่าด้วย เด็กสมัยนี้หยาบคายกันจริงๆ ฉันอยากจะช่วย ย่าจะไปวางที่เค้กของย่าเองแล้วกัน เมลิซ่าล่ะจะทำอะไร เมลิซ่าจะทำอะไร ก็กำลังจุดเทียนอยู่ค่ะ มันออกจะสวยมากๆ น่า น่ารักจัง โอ้โอ้ทำไมกลิ่นอะไรไม่ไหม้ เออมันระเบิดไดนาไมต์หรือเปล่า ใช่ ถูกต้อง ฉันเจอมันในลิ้นชัก ฉันมีเทียนที่เจ๋งสุดๆ โอ้โอ้ ขอโทษนะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมหนูเปื้อนเค้กแบบนี้ ไหนลองสิ อร่อยจัง พี่สาวฉันชนะ เย้ ฉันชนะแล้ว อร่อยจริงๆนะ อืม ลองสิทุกคน ชอบวิดีโอหรือเปล่า กดไลค์และ subscribe ช่องของเรานะ เจอกันค่ะ